เฮียละ
ยังไม่เห็นกูอ่ะ
Watch out! Watch out! Watch out!
สวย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 
Ooh. Oh, what the hell? Oh, nice. Yeah. They camping. Oh. You will not. Oh no, what the? Oh yeah. One. Yeah, what is it at the corner? Yeah. At the corner. Maybe. Hey. Oh my god.
ใช่หมวกเขาอยู่ดาดฟ้าตึกสูง
Oh.
เฮ้ย อ๋อ อ๋อ มันอยู่ตรงนี้นี่หว่า สวย อยู่ชั้นผมและชั้น3ห้องฝากไว้
Oh,
โอ้โหไม่งนิด เดียวเพื่อน
yo, what the
สวยสวย
เล่นก่อนเพื่อนเล่นก่อนเล่นเลยเพื่อนเล่นเลย
ไอ้เหี้ยมึงหาใครวะ
Oh, nice.
คนละตี้กันอีก เฮ้ย
Yeah, no, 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 I'm not it.
โอ้โห
Oh, what the?
ไม่อยู่แต่เอ๊ะ โอ้บ้านนี้ทั้ง
Very nice.
อยู่ฟ้าเรียงนะอยู่ฟ้า
น็อกน็อกน็อก ที่ไม่ไหน
ตรงไหนเนาะตรงไหนเนาะตรงไหนเนาะ
ชั้นสองปะ ชั้นสองปะ
ไม่ใช่
ไอ้ตัวขวาไอ้ตัวขวาอยู่หน้าบ้านไอ้ร้านค้าร้านค้า บนหัวกูเดินบนหัวกูเดิน ลงไปชั้นหนึ่งไปหาเพื่อน
ผมได้ตัวหนึ่ง
กูเนินเนินเนิน
เฮ้ยใครปาอะไรอ่ะ
เนินกูเนิน
อยู่หน้าเพื่อนอยู่หน้าเพื่อน
เฮ้ยขอยิงกูไอ้สัสโอ้โห
หมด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 ให้ฟังตายได้ไง
ตายดิเฮียขอยิงตึกแดง
โหเป็กข้างล่างข้างใต้ห้องนี้สมองสมองสมอง
มันไม่ยิงไอ้เป๊กเลยฆ่า
โดนนะโดนนะเออ
โอเค อยู่สามชั้นเหรออยู่บ้านสามชั้นปะ
Oh,
สวยสวย
really the baby. Da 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 da. Okay. Oh, what the?
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Get it. Oh. <laughs> Okay, there, okay, okay,
อยู่ไหนวะ โอเค
You know what?
มีตัวไอ้เหี้ย
Hey, they stop.
เอ้ย อุ้ยโอ้โห ไอ้เหี้ย
ไล่กันไป 1-1เหี้ย
ไอ้เหี้ยของจริง
ตัว
ไอ้เหี้ยของจริง
No, no, no.
What the fuck
Oh, oh, oh.
โอ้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 
อุ้ย Oh no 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 easy easy easy
Yeah, easy,
จิ๊บจิ๊บ
เอ้ย
easy.
จิ๊บจิ๊บไป
มันกำเนิดป่าวะ
Dito,
มันกำเนิดป่าวะวิ่งก่อน
แล้ว
วิ่งก่อนวิ่งก่อนไอ้เหี้ยมันอุ้ยนั่นไงสัตว์เอ้ยกูว่าแล้วสมองก่อน
Oi.
เหี้ยมันมาแล้ว เล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อนเย้
No, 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 no.
เย้
Bro, let's move, let's move. Yeah, fine, yeah, fine.
แล้ว
อืม
ตัวเดียว โอ้โหไม่ทัน
อืม มันใช้สไนยิงเลยนะไอ้เหี้ย
ใช่ไม่ใช่ต้นไม้ไม่ทัน
เลือดเย็นจัด โดนแซนด์วิช โอ้โหหวานเจี๊ยบ แม่งแต่โดนอีก
Oh, oh my God, bro, yeah.
เรียบร้อย
Bro, on this day, on this day, one, one.
ตุ้ม
Nice.
อืม
Yeah, right, here.
เอ้ย
Yeah, he's coming. Good. In the small room, I think. No? Yeah.
มันนั่งอยู่บนกล่องหรือเปล่า
Yeah. Right. Oh my god, GG Clash, what the hell? See what? Oh my god, pro player.
GG GG
ไม่มีตินโด ไม่ได้ตั้งใจ อ้าวโทรศัพท์อ่ะ ไม่ได้ยิน
Oh.
โอ้แล้วมีตี้ ไม่นานไม่นานไม่นานตรงนี้มีตี้
ไปละเจอกันตอนเย็น
โอเค
ไปอาบน้ำกัน
อ่านแล้วบอกเลย AK04
อุ้ย
มันเหนือว่าเพื่อนยิงใคร เพื่อนคือเอ๊ะ
แบมวะ ใส่แบม
นั่นไง <coughs> ปาระเบิด
ที่เราไม่เป็นงานตรงไหน
เป็นงานแต่แค่งาน
มันน่าจะดักตรงบันได ขวา
Oh,
โอเค
okay. Nice, nice. Oh, nice.
โอ้ โอ้
Oh, what the fuck?
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
Hey, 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 what the?
เฮีย
Okay, okay.
ไอ้เฮียแม่งได้ยินเสียงปืนกู thank you ชูมา thank you
Good, nice, nice.
ไหนวะ ซ้ายซ้าย left left โอ้ยเฮียหมุนสุดขอบเลยเฮีย
Where do we go?
โอ้โอ้
We go. What? You see enemy?
นู่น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 ดิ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 
Oh, yeah, I see.
Oh my God. I think they are coming.
เฮ้ย
They are coming.
มันนิ่ง เหรอวะ
They are coming. I think
นั่นไง
they are coming. Yeah.
แอมชุบแอมชุบไอชุบ นอกบ้านเหรอ
ดูดูเป็นไง
Nice nice.
Ooh.
เข้ามาอีกตัวหนึ่งเบอร์สี่เรา
นี่ดาวสองไอ้เหี้ยเอาดิ เอื้อดาว ขอบคุณช่วยผมด้วยขอบคุณครับ
โอ้ย ਸਾਲੀ ਰੀਲੋਡ ਤੇ ਚਲ ਗਈ ਭੈਣ ਚੋਦ।
Thank you thank you
ไปหลังบ้านแล้ว
หัวข้างหลังก่อน หัวซอยม้วน ถามว่าอะไรโอ้ยจะบอกนะว่า เย็ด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 170 165 165มันคาดออกมาว่ามันหลังอ่ะทางขวาไปแล้ว นั่นนี่ว่ามุ่งโหดไปไปไปมุ่งไปไป ไปเรียนใจนั่นดิ เฮ้ยมันสมกสมกไป ยังโหด นั่นไอ้เหี้ย เย็ดเย็ดอีกตัวอีกตัวใต้ใต้เอา ใต้หลังบ้านหลังบ้าน เย็ดไอ้เหี้ยไม่โคตรเอา เหี้ยมูจะชื่ออะไรวะ มูหกชื่อวะ
เอาได้นี่
เอ้ามูคือดึงเน็ตวะ ไอ้อามมีโตดิ
ไม่ตกเหลือหรอ
บ่รู้มูคือดึงเน็ตบ่รู้วะ มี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 อามมี มีมีมี หนามูหนามู อาจจะมีอีกอาร์มมีอีกอาร์มมีอีก
Watch out! Watch out!
เครื่อง
อ่ะใส่มึงอ่ะ
ไปหา หาแล้ว สวย เที่ยวเพื่อนโคตรโหดเลยเหี้ย
เรื่องงานเพื่อนพูดนะเพื่อน
I got supplies.
คนก็มีใหม่
<laughs>
เฮ้ยบนเขามา
แต่ไม่ก็ได้เป็นเฮ้ย
ที่เดิมอะ
เฮ้ยเพื่อนมารับเลยโอ้ยตีหัวผม ผมก็แตก
Help! Watch out!
เอาเฮ้ย
Marked a location.
โหลดทำไมตรงนี้ ลุมสกรรมเลยไหม
I need attachments. Help!
โอ้ย
สองสอง
ยิงกูโดน
เอาเหลืออีกตัวเดียวตัวท้ายเพื่อนเราโดนเดทเพื่อนเราโดนเดทเพื่อน
เฮ้ยระวังเบิดพี่เพื่อนเพื่อนเพื่อน มา
นี่ไงมา
เข้าเลย
ลอยเปิดเลย
We're the best.